Ok, nhớ trong nhớ trong trong gì ạ? Lúc nào giờวันที่หนังโกเจ้านะรู้จัวลินดูเอาเจียนหนังโกนะนู่นน่ะไปอยู่จากหมู่วงแคมđó cho nó xài vậy lúc kem lao laoนะนู่นน่ะนะ มัวจ่าไปมาเลยหมู่เล่นอย่า หมู่ใช้เล่นเฉลี่ยใจอย่า สุริปาที่อีเนาะ อยากกูป้านลูกแคนนะปาที่เอานะตัวน้องใส่ด้วยเนาะตัวตัว อ่าหลานใส่ด้วยเนาะเลยลูกแคนนะอย่า ป้าเหล่าหนึ่งเนาะเลยเคยตัวหลอนดอกเกอร์นะ ไปหมูใช้เฉลยตัวจ่ายโอเคไปหมูแค่ตอนนะ จะได้การเราเราเจ็บป้ากดไลค์กดแชร์ที่กดติดตามที่ จอกูป้านักแข่งทางยี่ลังแล้วนะ ที่จะนอนร้อยอย่างสินะ อืมโอเค สเลปาที่อีตอนยากูยา บี เค ใส่แล้ว บี เค กู บี เค เล่ บี เค เค จี สอง สิปที่อ้อเนาะกูยาอ่า บี เค เออปที่อ้อเนาะกูยาลาวหนึ่งยาลาวหนึ่งน้องสายด้วนเนาะเลย หลานสายด้วนเนาะเลยป้านะ ฮะหลานสายด้วนรู้สึกต้องรู้ว่าจะเลย อ่าหลานสายด้วนเนาะเลยป้านะ อ่า อ่า ตัวจบท่านะโอ้กูจะจบท่าเหนียวแล้วล่ะ เอ้า จะจบท่าเหนียวแล้วล่ะ ก็จะเลย บี เค ใส่ดันขึ้นแล้วเหรอ บี เค ใส่ดันขึ้นแล้วเหรอ บี เค ใส่ดันขึ้นแล้วเหรอ โอ้โห ดาวไปหนึ่ง บี เค สองดาวไปแล้ว บี เค สอง ดาวไปแล้ว บี เค สองดาวอีกแล้ว บี เค สองดาวอีกแล้ว โอ้โห คือจะอยากผิดพลาดไม่จีสิอ่ะ ตัวเกมเราเจเราจำเจแกล้งอีหยานะป้านองแกล้งอีหยานะ ปาที่ออนแกล้งเกินแท้นะ ตัวเกมเราเจ ยอเดีย ตื่นพลาดเกมเป็นจีสิเจไหลเกมเป็นจีละพลาดเป็นจีสิเจเตาอย่างนั้นเลยยิ่งเลยแม่นเจ้าแท้นะ บี เค เละ บี เค เละเจ้าไอ้ตัวปเนี่ยตัวสิอ่ะ อืม บี เค เค จี สอง บี เค กุ อืม บี เค ไซ แล้วจะยังไงแล้วจะยังไงแล้วไม่เจอใครเลย บี เค กู้อยู่ไหน บี เค เค จี สอง เอ้า X X S อ้าวค้างเหรอ ไม่ไม่ต้องค้างนะ อ้าวน้องทราย ไปดิน้องทรายไปดิ อ้าวไปดิน้องทรายไปดิ เอ้ย จะรู้จะค้างเฮีย น้องใส่ด้วยหลานใส่ด้วยเลยอีตัวข้างนะหลานใส่ด้วยด้วยอีตัวข้างนะ นั่นดิอ่าเละดาวไปแล้วเละดาวไปแล้วเละ ดาวไปแล้วเละดาวไปแล้ว อ้าวสองสามสองสามแล้วใครจะอยู่ใครจะไป บี เค ไซ แล้วใครจะอยู่ใครจะไปอย่างนี้เอาอย่างนี้ละมาดิอย่างนี้มาดิแล้วใครจะอยู่ใครจะไปเหลือหัวหน้าทีมเหลือหัวหน้าแคนเหลือหัวหน้าแคนเอาไม่รอดเลยหัวหน้าแคนอย่างนี้ไม่รอดเลยหัวหน้าแคนเอายังไงโอ้โห หัวหน้าแคน อ่าแล้วแคนแล้วป้าน้องสายเนาะป้าหลานสายเนาะ เสียเปรียบอีตูนะตัวเนาะข้างนะเกมตลอดนะ ที่โพสเกมเนาะพอข้างเลยเกมเนาะเจอข้างให้เจได้เรา นี่ เหลือเสียเปรียบนะอย่าเดี๋ยวเกมเราจะค้างให้นะ อ๋อจะค้างแล้วโอเค โอเคโอเคมันละมันละขึ้นมาละ ปตาน้องสายค้างตัวน้องสายน้องข้างนะ อืม บี เค ใส่สังหารไปสี่ บี เค เค จี สองสังหารไปสาม อืมส่วน บี เค กูกับ บี เค เละยังไม่มีผลงานอะไรเลย <laughs> รัวๆนะเละเข้ามารัวๆนะเละเข้ามารัวๆนะเละ อืม บี เค เค จี สองจะดาวแล้ว อ้าว บี เค ใส่สังหารไปอีกหนึ่ง หัวหน้าแคนหัวหน้าแคน lao หนึ่งหัวหน้าแคน lao หนึ่ง lao หนึ่ง หัว บี เค ใส่จะดาวแล้ว บี เค ใส่แล้วจะยังไง บี เค ใส่ดาวไปแล้ว อ่า บี เค กู บี เค กูสังหารหนึ่ง สังหารสอง บี เค ใส่แล้วจะ ยังไงละยังไงเอาดึงได้ดึงได้ดึงได้เอาดึงได้ เอ้ย บี เค เค จี สองมีอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ เอาดาวไปแล้วเอาเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวนี่ว่า เออช่วยตู้เสื้อ โอเคจะเจอแล้วโอ้โห หมดตี วอร์มวอร์มวอร์ม อืม บี เค ไซ บี เค กู บี เค เละ <laughs> ต้องประเด็นดีอ่ะ โอเคน้องสายเนี่ยจะข้างว่าแล้วนะ เออจะข้างแล้วหลานสายจะข้างแล้ว โอ้แม่นแม่นแม่น Lao หนึ่ง lao หนึ่งกำลังไปอยู่ lao หนึ่งกำลังไปอยู่ ประเด็นคือเขาอยู่ไหนทำไมไม่เจอเลยโอ้โห บี เค ไซ บี เค ไซทำอะไรวะทำมั่วอย่างเงี้ยเฮ้ยทำอะไรวะทำมั่วอย่างเงี้ยอย่าตายหรือไงวะอย่าตายหรือไงวะอย่าตายหรือไงวะ ลาวหนึ่งขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นไปข้างบนแล้ว บี เค ไซเจอไหม บี เค เละขึ้นไปไหม บี เค เละจะไปไหมนั่นไง บี เค เค จี สองนั่นไงเอาอีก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 แล้วไปยังไงเอาอีกแล้วไปยังไงเออดาวแล้วดาวแล้วเออโอ้โหดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งโอ้โหโอ้ชุดมันอย่างมันเลย บี เค สองจัดไปสองโอ้โหไม่ธรรมดาสี่ศูนย์อ๋อ ลาวหนึ่งโอ้โหลาวหนึ่งได้ปืนนี้ด้วยเหรอถ้าลูกซองมามองแต่เตอร์ถ้าลูกซองเนาะบวกความเร็วรีโหลดแค่ดาเมจซิ่งที่ว่า บี เค ไซได้แค่มองแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มองเธอเดินเข้าไปให้เขายิงอ่ะมาหลังด้วยอ่ะมาหลังด้วยโอ้โหใส่สูตรนี้ด้วยเหรอจะใส่สูตรนี้เหรอจะใส่สูตรนี้เหรอสูตรนี้ใส่ก็ได้นะสูตรนี้อือหือใครอยู่ข้างบนได้ชนะใครอยู่ข้างบนได้ชนะเอ้ยใครอยู่ข้างบนได้ชนะ บี เค เละไม่มีผลงานอะไรเลย บี เค เละไม่มีผลงานอะไรเลยโอ้โหจะไปใครจะอยู่ใครจะไปโอ้โหดาวเหมือนกัน บี เค กูก็ดาวแล้ว บี เค เละแล้วจะทำยังไงได้ บี เค เละจะทำยังไงไม่ต้องช่วยก็ได้ช่วยก็ไม่ได้หลอดนะเหลือคนเดียวคือคนนี้ไงเหลือคนเดียวคือโอ้โหเหลืออีกตัวสิโลนอนจิโอกาสมีน้อยโอกาสมีน้อยนะโอกาสมีน้อยนะ บี เค เค จี สองดาวไปแล้วเหลือสองตัว บี เค ไซกำลังจะดันขึ้นไป บี เค ไซดันขึ้นไปได้ไหม บี เค เละกำลังไปด้วยขอไปด้วยขอไปด้วยสอง จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย บี เค เละจะรอดไหมเนี่ย บี เค เละเอ้าเราจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห สุดมันเลย อืม บี เค ไซ บี เค กุ บี เค เละ โอเค เอา เอาทำยังไงวะ เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้วะ เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้วะ โอ้ไอ้วัวญาตะตะโอ้โห บี เค เละจะ มาเจอปืนแล้ว บี เค เละมาเจอปืนแล้ว บี เค เละมาเจอปืนแล้วอย่าตายแล้วไงวะเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมแล้ว บี เค เละ เข้ามาทำไมแล้วอย่างนี้ บี เค เค จี สอง แล้วจะทำยังไง บี เค เค จี สอง บี เค กูก็ดาวไปแล้ว บี เค กูก็ดาวไปแล้ว บี เค ไซก็ดาวไปแล้วไม่ใช่ บี เค กู บี เค ไซ รอดไหมเนี่ย บี เค เค จี สอง บี เค สอง โอ้โหชนะไป บี เค กูจัดไปแปด อืม Lao หนึ่ง เอ ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง อ้าว ยังไงเล่าทำไมไม่เอาปืนอ่ะ ต่อยอย่างเดียวเหรอ <laughs> วางแผนนี่จะเป็นยังไง เกมสุดท้ายนะตัดสินนะเกมสุดท้ายนะอ้าว เฮ้ย บี เค กุขึ้นไปแล้วไง บี เค กุ บี เค เค จี สอง จะเดาแล้วมาเนี่ยจะเดาแล้วมาเนี่ย โอ้โหอัดเพื่อนอยู่ตรงนั้น <laughs> บี เค เละอ่าฮะ บี เค เละแล้วจะทำยังไงเขามาหลังด้วยมาหลังแล้วมาหลังแล้วมาหลังแล้วแล้วจะยังไง บี เค เละแล้วจะยังไง เออเฮ้ย เราจะยังไงอ้าวเหลือคนเดียวนี่ว่า X S โอ้โหชนะไป บี เค สายสังหารไปแปด บี เค กู บี เค กู บี เค สายเก้า บี เค กูแปด บี เค เล่สาม บี เค จี จี บี เค เค จี สอง เจ็ด โอเคถึงว่าเกมที่หนึ่งผ่านไปนะ อ่าตอนใช้ป้าหลานทรายนะปัวสร้างตัวนะวอร์มแคมจะ ดามเมกเชื่อจับเลยยา BK ทรายนะ ป้าตอนนั้นดามเมกเชื่อจับเลยยา ป้าที่ออกนะยา เอ็น เอ็น คิว.